สบายดีแม่ใหญ่
สบายดี
แม่ใหญ่เห็นหยัง
เห็ดข้าวหมาก
โอ้คำหมาคำพูเจ้าคือลายแท้คันสัน
เอาสิป่า
ฮะ
เอาสิ
เอาสิบกัว โอ้คำหมากใส่ห่อข้าวนะบ่เนี่ย
เออเออเห็ดห่อเขา
อืม
ห่อเขาแหละห่อข้าวหมากใส่ห่อเขาแหละอันนี้
โอ้ คำหมากคำพูละเรานับไว้ข้างในได้พี่น้องเอ้ย ตึงคำหมากคำตึงคำพูเราสิเตรียมเมียนห่อข้าวมื้ออื่นเนาะคือมื้อนี้เฮาก็
ห่อข้าวหมากเนี่ย
ต้ม ห่อคำหมากคำพูต้มข้าวต้มขนมมื้อนี้เนาะเป็นมื้อโฮม เป็นมื้อโฮมหัวบ้านเนาะคันแม่นบุญกันเนาะแม่ใหญ่ เดี๋ยวให้แม่ใหญ่แล้วห่อไปก่อนเนาะพี่น้อง ส่วนชาวลาวก็สิเอากล้วยลงไปถวายเนาะ กล้วยลงไปถวายแล้วก็ มีหัวชิงไข่เนาะ อยู่ทางนี้ก็คือ เอาแม่นแรกกับบ่ปีนเกลือเขาลงใหาย เกลือเขาได้อันเนี้ย อันนี้คือต้มข้าวต้มเนาะพี่น้อง อุ้ย ต้มข้าวต้ม ก็คือเฮาสิไป ลงวัดเอ้ยของเฮาเฮาสิไปไว้บ่เนาะก็น่าไปบ่ไหวแล้วเก็บเกิบไปเด้อ อยากให้เบิ่งหนทางแม่แรกกัน
สบายดีพี่น้อง
แม่แรกเราได้ยังไปถวาย
หัวสิไข่
หัวจิงไข่
ที่เอาลงวัด
ถวายหัวจิงไข่นี่เป็นยังแม่แรก
ไปเซาใส่เซาหอผมาเพิ่นว่าสิได้ผมดก
อ้ายผมสาลาฮอดบ่มี
ไม่ได้ใส่ศาสนาดอกใส่
สงสัยศาสนานี่เออศาสนาแห้งก็สิบ่มีเพราะว่าศาสตร์นี่ยังผมหน่อย <laughs> อันนี้คือถวายต้นกล้วยได้แม่แล่ได้ยังหั่นน่ะ
ได้บุญในกุศลเนาะ
เฮ็ดยังก็กล้วยกล้วยแม่นบ่เอา
เออเฮ็ดหยังก็กล้วย
กล้วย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 เนาะพี่น้องไปพี่น้องเอ้ย
ๆมามาไว้ไว้มันเพื่อ มันเป็นไอเดียของมันเลยกล้วยแบบนี้ที่สี่ต้น โอ้ยทางบอลชลา
สังเกตเบิ่ง
มือกล้องเก่าอะพี่น้อง มันได้จับดนดนเลย โอ้ยเชหนาเชลางอันผู้สุกก็ไปใช่อีกเลย เกิบเกิบปลดออก
มันย่างบ่ได้
ทอดใช่นี่เกิบเจ้า
โอ้ยเห็นหน้ากับบัดมันไปสิล่างตีนนี่ใส่
ล่างแท้นั่นแหละ
อันนี้ยังว่ามันเปื้อนเกิบไปทางนั้น
<laughs> ไม่แล่บ่อยากหัวก็หัวไม่แล่นี่ ใครบีบหัวเนาะ เป็นอันหยึกอันหยะ <laughs>
เต็มเต็มคนก็ยังไม่ได้สวยหน้าอีก
โอ้ยคนถ่ายกับสิปะละพี่น้องเมาแต่เบิ่งกล้อง <laughs> คนถ่ายบ่ให้เห็นตัวเองเด้อพี่น้องเลยตัวเองบ่สวยนะ <laughs> ไปเด็กแต่บ่ยังบ่สวยนะบ่บ่ได้ไปเด็กแปดโมงเลย
งงเลย
<laughs> เออ ถ้ามันบ่หลักฮอดเก้าโมงเลยว่าโธ่ ไปเด้อไปเด้อ
เด้อ แล้วใครมันอันนั้นห่อเลยเด้ โอ้ยจักสิหลีกไปทางไหนเหรือทางกะ
ทางนี้แหละเฮ้ยเออเออไปทางนี้แหละ ทางนี้เออ
ต้องทุนลงเลย มันค่ะ
ไปฆ่าปลาโหลดหุดได้ชัวแล้ว ใครจะมาฉุกซอย
จุดมาได้แล้ว
สังเกตโฟกัสสุตีนสาวลาว <laughs> ว่าบ่สุภาพ เกือบแล้วเกือบแล้วเบิ่งสภาพแล้ว
ไปทางเนื้ออีกนะ
อันเละอันเละ อันนี้นะ หนทางเอาเนาะ
ว้าขนาดรถเข็นก็ยังลืม
ยายาเจ้าอย่าฆ่า <laughs> ฆ่าแล้วฮัน
ตายตาย
งวกเลยอ้าย
เอ้ยแล้ว เอาใส่แน่
ทำไมเป็นอย่างนั้น เออ โอ้ยกระบาบน้องถอยพี่น้อง
โอ้ยปล่อยแม่
<laughs> ไปบ่ได้
บุญนี่คือบุญ
บุญนี่นักแถบ่บ่
อืม
มันบ่นักแต่คนนั้นนักมันไปยาก โอ้ย มันบ่แน่นทางลาดยางได้พี่น้อง ทางลาดอ่ะนะลาดกี่ตุ่ม
มึงมึง เอออันนี้เนี่ย
ย่านยางมักต้อยบ่แม่นไม่เล่กับผากอีกก็ อย่างหัวอย่างใคร เฮาสิเอาไปหมัดใส่ห่อธรรมะเนาะพี่น้องตามเหตุตามคลอง
มือสันวันดี
เมื่อนี้ เป็นยังเฮาจังผูกหัวไว้เฮาบ่ให้มันเปื่อย
ออกเด้อปัง ใช่อยู่ แม่เอ้ย ใช่ใช่อยู่งัวมันบ่มี
นั่น
ต้นไหน อย่าต้นไหน
ไปใช่เฮ้ย
แล้วไปเปิดให้มันกว้างมันสีหาต้นกล้วย
ลมบ่ อันนี้ประตูเฮา
เออล้มน่ะล้มแต่มันสิงัด ไปขึ้นทั้งแจ้น่ะเด้อมันจะไกล มันจะไกลหอพม่า ผูกไปขึ้นทางน่ะ
บ่ขึ้นทางนี่
ขึ้นทางนี้ก็ได้หาม
อันนี้เดินวาดเท้า มีแต่น้ำ ขึ้นทางคุณแล้วนะ
เออยาวจะบาดที่ใจพ่อปากของแก เออ
อันนี้ช้าง ช้างนาค ใกล้จะแล้วละบ่ เออ ห้าองค์นี่บ่
อ่านี่ก็ทุกท่านที่จากทางครอบครัวของเมลิตุอาลับแม่ถือว่าก็ได้นำต้นกล้วยต้นอ้อยมา เออถวายอยู่ที่ทางสลาพุทธเฮาหรือว่าทางขอสมาเฮาจะเออเป็นไปมาได้เนาะเออถือว่ามีต้นกล้วยต้นน้อยเนาะเออถือว่าสารพัด
เอากันมาหมัดทางเดียวกันละบะพี่มันจะหมดลม
เออรับ
คือบอกเขาทางเดียวกันเลย
เออ
เอ
เออเฮียงกัน เอาไว้ไข่มาใส่น้ำ น้อย น้อยเอาไว้ไข่มาใส่ เอามาใส่ไว้ไข่นะ
เออ
เออ
เออคุณเงินได้หนึ่งคุณได้ได้หนึ่งคุณว่าเออจากนั้นจากมาลงกันแต่โอ้ยได้หลายเลยเออที่จะให้ใส่บาตรยาหน้าอะไรไม่รู้นี่เนาะเออใส่ก็ได้ช่วยได้ขนมได้ทำได้นี่เนาะเออต่อไปต่อมาจะได้สี่ห้าจะสองเลย เออคุณจะนับไหนเออก็เออพี่น้องเราเออถือว่าตรงนี้ก็เออถือว่าเวลาสมควรนี่ก็ได้
เอายังว่าเอาเข่านำกันเราที่มันจะงาม เอาเข่านำกันเลยมันจะงาม เออเอาเข่าเฮียงกับหมูมันน่ะ เออมันจะบกีด เออหนนะน่ะมันจะเป็นอีหยัง เออเอาไข่มาใส่น้ำ
เอาไปแล้วเอาตั้งแบบนี้เนาะ
เออก็เอาเข่าเฮียงหมูมันรด มันจะงาม บกีดดอก หนนะน่ะ น่ะเอายาวเข้ามาหาหมูมันน่ะนะเออมันจะงามเออหั่นน่ะมันก็โอเลย
อืม
<laughs> หม้อมันดังคอยพอ <laughs> เมื่อนี้อารมณ์พอพยาบาลดีขนาดล้ำบอนบอน <laughs> เสียงลำพอปัง <laughs> บอนบอนเนาะอะยังไม่ได้ผัดกล่องได้
นี่มาเบิ่งเนาะ
ตัดเอาดอกไม้นั่นเด้อ
คันหมากเบงเนาะพี่น้อง
มาหยัดเอาในวัดนี่ นี่นะนี่
นี่
ตัดเอาดอกไม้
แม่เฒ่า
เอามาหยัดนำ
แม่เฒ่ายิ้มคนเดียวนี่บ่แม่เฒ่ายิ้มคนเดียวนี่
ท่านห่อขนมเช้า มันมันบ่แล้วง่าย
มันบ่แล้ว
บ่ได้ดี
กำลังมีการสร้างนาคเนาะเพิ่นกำลังสร้างประตูทางหน้าเนาะนี่เขาก็ได้ลงซื้อทานซื้อทาน
มาหน่อยดิไปรีบนี่ครับอันนั้น
โอ้ยออกลูกแล้ว
โอ้ยแม่เล่ <laughs> แม่เล่เห็นนะแวบๆเนาะลุงโอ้น้องวีเห็ดขนมเด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่น้องวีพี่น้องฮะ
นี่เชียเลย
เราเห็ดขนมโอ้
ปั้น
ปั้นแม่นให้น้องวีบ่น้องวีใส่ใส่มา
เอาอันนี้ออกก็ลูก
น้องวีใส่ใส่พี่น้อง
เยอะ
ให้หลายๆโลด
แต่นายลูกน่ะใส่ลายแต่ก็
อันนี้ใส่ขนมคือมีแต่หมกข้าวเน้นๆเนื้อๆเนาะพี่น้องส่วนแม่ใหญ่ก็คือเหล้ากระทาขนมใบตองทาน้ำมันใส่ใบตองให้ลูกเราก็อ่าแม่ใหญ่ค่ะอ่าแม่ใหญ่เราก็ขึ้นมาแต่วัดเนาะพี่น้องเราก็ลงไปเอาคันบักเบงลงไปร่วมโม ทาน้ำมันพืชใส่ใบตองเพื่อบ่ให้สาวลาวเนาะ
บัวลอย มันเด้ย
หากะเฮ็ดบัวลอย แล้วเฮาสิไปเฮ็ดน้ำกะทิเนาะพี่น้อง
เธอทำอีก
สาวลาวหากะเฮ็ด
แม่นบ่เธอทำอีกบ่
เทื่อที่สองเทื่อที่สองแล้วบัวลอย ทำขนมหวานฝั่งไทยเนาะพี่น้อง อืม สวยบ่ ทำกับมือได้นี่พี่น้องเอ้ย
ฝีมือล้วน
อันนี้ก็ คือ สีแหล่ๆนี่คือคือข้าวก่ำเนาะดอกข้าวก่ำ แล้วก็สีจากธรรมชาติโดยแท้เนาะพี่น้อง อันนั้นก็มันเหลืองสีเขียวๆนะเฮาก็ใบเตย
เออเอออันนี้เป็นลูกอาลินบอกเออที่ได้ล่วงลับไปแล้วให้มาหับจ้าบเอาคือกันเพิ่นว่าเนาะ เออต่อมากระแมนเท่าคำแดงพร้อมด้วยครอบครัวได้โอท่า ต่อมาครอบครัวนางเออลาตีเนาะเออถือว่าได้เห็นต้นกาลพึกสองต้น เออพระเจ้าเนาะนางคำพองสุภลักษณ์เนาะได้สร้างต้นกาลพึกหนึ่งต้นเนาะเออให้แก่เจ้ากรรมนายเวรคือกันเพิ่นว่าเนาะเออบ่ว่าเพิ่นอยู่ภพภูมิใดในชาติใดก็ตามเนาะทั้งชาตินี้ในชาติหน้าเนาะขอให้มาหับจ้าเมาเนาะเออมาหับจ้าเมาเนาะนับ ผู้ค้าเนาะขอให้บุญกุศลส่วนนี้ถึงดวงวิญญาณเพื่อเนาะเออทุกสิ่งอย่างถือว่าขอให้ผู้ค้าสุขมาร่ำรวยร่ำรวยถือเลขให้ถือเพิ่นว่าให้ได้เลขสามโตอ้าวตามเพิ่นเว้าเด้อ เออข้าพเจ้าครอบครัวนางคำพองสุภลักษณ์อีกเนาะได้สร้างต้นกระพึกหนึ่งต้นเอออุทิศบุญกุศลส่วนนี้ถึงดวงวิญญาณให้แก่พอพรไซสุภลักษณ์เนาะเออหรือว่าเน่านี่แหละซื้อลิ้นเพิ่นเนาะที่ได้ลงรับไปแล้วเออขอให้มาหับจับเอาเนาะเออผลทานแห่งนี้ถือว่าให้
สอนใจ
หับจะเมาแล้วถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้สุขแล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นกว่าเก่าเนาะเพิ่นว่าสาปริวารานิ ปฏิคันหันตุ พร้อมทั้งเครื่องที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงฮับ ฮับแล้ว ขอให้อุทิศ ถึงดวงวิญญาณ บิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ทุ สาธุอนุโมทามิ เออเอาเออเข้ามาเด้อเออมาตุกๆ
เอ้า
ເນື່ອງໃນວັນນີ້ເປັນວັນທຳບຸນຫໍ່ເຂົ້າສາກ ເຊິ່ງທ່ານພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍໄປພາກັນປະຕິບັດສືບໆຕໍ່ກັນມາ ແຕ່ບັນພະບຸລຸດຂອງຕາບເທົ່າທຸກວັນນີ້ ກາຍວ່າເປັນບຸນປະເພນີຂອງເອງ ຈຶ່ງຈັດວ່າບຸນຫໍ່ເຂົ້າສາກນີ້ເປັນບຸນ
ตอนนี้เราก็สิไปยายห่อข้าวสวากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เด็กหน่อยเด็กหน่อยญาติห่อข้าวพี่น้อง อืม เอ้ยหลังจากที่ว่าสาวเราได้เฮ็ดภารกิจห่อข้าวสากเนาะพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี่ห่อขนมข้าวต้มอื้อกระทึกนึกน้องแล้วก็โอ้มามามาพี่พี่มาหิวเอากระตานะแม่พี่เร็วมันหนักลูกเอาให้กับพ่ออะนะมึงดูพี่น้องมาอีนั่งอยากได้ลายเอาแก่เมื่อขันสะลูก
เก็บเลย
เออว้าย <laughs> กระสอบวัดมีผู้ว่ะเอาห้ามเอาลูกเออเพิ่นเอาให้อีแล้วเพิ่นเอออันนั้นลูกน้องวีน่ะถือปากอีนั่งถือก้นหิบจับเอาห้ามเอาห้ามเอาลูกเอาเร็วเร็วโอ้ยไล่มันกับบ่อยากเลยแหละลูกมันอิ่มเลยห้ามเอาลูก
หยุดหยุดอย่าเพิ่ม
เอาห้ามห้ามห้ามป้าวีกับมีผู้ได้ห่อข้าวสากเมื่อแล้วพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อบ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้กับสาวลาวกับสีแดงลาพระจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งสาวลาวคนน้ำมุ้งเนี่ยเด้อบ๊ายบายได้ <laughs> นี่ผู้กระบี่ละดามข้าวสาก